สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตัวอย่างโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่ในแนวราบกันนะคะอ่ะเราพร้อมพร้อมแล้วเราไปทำกันได้เลยเนาะเขาบอกว่ารถคันหนึ่งเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะคะ ก็คือ u เป็น ศูนย์ เมตรต่อวินาที เคลื่อนที่ไปทำถนนตรงด้วยความเร่งเป็น สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองเขาบอกว่าข้อ หนึ่ง ให้หาระยะทางที่รถคันนี้เคลื่อนที่ได้ภายในเวลา ห้า วินาทีนะคะ โดยเรารู้ว่า u เป็น ศูนย์ เมตรต่อวินาที และ a เป็น สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองเราก็เลือกใช้สูตรนะคะ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองโดย ut สามารถให้เป็นศูนย์ได้เลยเนาะเพราะ u เรารู้อยู่แล้วว่า u เป็นศูนย์นะคะ เราก็จะได้ s เป็นหนึ่งส่วนสองคูณ a คือสองคูณ t คือห้ากำลังสองเป็น ยี่สิบห้า สอง กับ สอง สามารถตัดกันได้เลยได้เป็น ยี่สิบห้า เมตรอ่านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะโจทย์บอกว่าให้หาความเร็วของรถคันนี้เมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาที เราก็จะเลือกใช้สูตรเป็น v เท่ากับ u บวก at นะคะ u ของเราเป็นศูนย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปได้เลย a คือสองคูณกับ t คือ ห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้ความเร็วตอนปลายเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ